สวัสดีคุณผู้ชมนะครับเดินหน้าประเทศไทยกับผมโสพล ณวรัตนาพงศ์ครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับจังหวัดใหญ่ทางภาคตะวันออกซึ่งมีชื่อเสียงทั้งเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ผลไม้ด้วยแต่มีปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีในภาคตะวันออกและรวมถึงจันทบุรีด้วยนั่นก็คือเรื่องน้ำครับน้ำท่วมน้ำแล้งเป็นปัญหาที่ทำให้คนเดือดร้อนเป็นจำนวนมากในแต่ละปีการแก้ปัญหาเรื่องนี้การบริหารจัดการเรื่องนี้ทำอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเกษตรกรคนส่วนใหญ่ของประเทศเราจะคุยกันในวันนี้ในรายการเดินหน้าประเทศไทยครับ จังหวัดจันทบุรีเป็นเมืองที่ยังเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติเป็นแหล่งท่องเที่ยวชั้นดีสวนผลไม้กิจกรรมทางธรรมชาติอันหลากหลายสร้างรายได้ทางเศรษฐกิจให้กับประเทศและยังมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจในอนาคตของประเทศไทยด้วย แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นแทบจะทุกปีเป็นเหมือนฝันร้ายของคนในจังหวัดอย่างที่เห็นกันก็คือปัญหาน้ำท่วมในหน้าฝน น้ำแล้งในหน้าร้อนหน้าแล้งเกิดขึ้นซ้ำอย่างมีนัยสำคัญ การพัฒนาแผนการพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่จันทบุรีจึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างที่สุด
ทางเกษตรกรชาวเมืองจันทร์เนี่ยก็ชาวสวนทำสวนกันเยอะการทำสวนผลไม้เนี่ย มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องใช้น้ำที่แน่นอนไงฮะลำพังเพียงฝนคงไม่พอเพราะฉะนั้นการที่มีอ่างเก็บน้ำมาเนี่ยจะมีส่วนช่วยเป็นอย่างยิ่งเลยมันการที่มีแหล่งน้ำที่สมบูรณ์เนี่ยจะทำให้ เป็นแหล่งต้นทุนที่ดีทำให้ผลผลิตได้ดีครับไม่เพียงแต่เรื่องของ แก้ปัญหา น้ำที่ว่าขาดแคลนในฤดูแล้งนะปัญหาที่น้ำมากมันก็เป็นแหล่งกักเก็บน้ำช่วยได้ในตัวเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาจังหวัดจันทร์ก็เคยประสบกับปัญหาน้ำท่วมนะครับเพราะว่าเราไม่มีแหล่ง แหล่งระบายน้ำแหล่งกับแหล่งกักเก็บน้ำ
อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าเห็นว่าปีที่แล้วแล้งหนักมากเลยเหรอครับพี่
ค่ะแล้งหนักมากเลยจนน้ำแห้งบ่อเลยค่ะ
อืม
น้ำในคลองอะแห้ง
อืมอืม
ต้องเจาะบ่อบาดาลกันนะคะ
แล้วเห็นว่าต้นมงต้นไม้ก็ยืนต้นตายหมดเลย
ตาย
จะย้อนอดีตนิดนึงตั้งแต่ปี สี่เจ็ด สี่แปด ปีนั้นคือวิกฤตมาก น้ำนี่แห้งหมด ไม่มีน้ำเลย คนมีทุนก็เที่ยววิ่งซื้อน้ำเอามาลดกรณีลำไยเนี่ยพอไม่มีน้ำเนี่ยมันจะน็อกยืนต้นตายหมดนะคือปีสี่เจ็ด สี่แปดวิกฤตมาก
การป้องกันแก้ไขปัญหาน้ำก่อนหน้านี้เป็นปัญหามาตลอดทุกยุคทุกสมัยไม่มีใครที่สามารถจะบูรณาการหลายหน่วยงานและหลายข้อกำหนดต่างๆให้เกิดเอกภาพได้ เช่นเดียวกันแผนหลักในการพัฒนาแหล่งน้ำและศึกษาความเหมาะสมโครงการพัฒนาลุ่มน้ำคลองวังตะโนดจังหวัดจันทบุรีแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ผลการศึกษาในตอนนั้นเสนอแนะให้ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดกลางจำนวนสี่แห่งคืออ่างเก็บน้ำคลองประแกด อ่างเก็บน้ำคลองพวาใหญ่อ่างเก็บน้ำคลองหางแมวและอ่างเก็บน้ำคลองวังตะโนดแต่ก็ไม่คืบหน้าอย่างที่ควรจะเป็น
ครับก็เนื่องจากการขอใช้พื้นที่ ที่ดินของรัฐเนี่ยนะครับ ปกติ ในพื้นที่ป่าไม้เนี่ยไม่ว่าจะเขตป่าสงวนหรือป่าอุทยานเนี่ยซึ่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นผู้ดูแลอยู่ กรมชลประทานเราก็มีหน้าหน้าที่ในการขออนุญาตใช้พื้นที่ ป่าหรือที่ดินของรัฐเนี่ยเอามาก่อสร้างอ่างเก็บน้ำเนี่ยมันใช้เวลานานบางโครงการเนี่ยใช้เวลาถึงเจ็ดปีสิบปีบ้างนะครับซึ่งล่าช้า ประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนก็ ล่าช้าไปด้วยแล้วก็ ประโยชน์ที่จะใช้ในการแก้ไขปัญหาเนี่ยก็ช้าไปด้วยเพราะฉะนั้นท่านพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะเนี่ย ที่ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเนี่ยท่านก็ได้ ติดตามประชุมร่วมกับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ ขณะนั้นนะครับปัญหาต่างๆเรื่องราวต่างๆที่มันเป็นปัญหาที่ทำให้การขออนุญาตใช้พื้นที่ป่า ต่างๆเนี่ยที่มันล่าช้าเนี่ยมันจะมีวิธีการแก้ไขและมันจะมีความร่วมมือยังไงนะครับ ผลจากการประชุม ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ก็เห็นผลทันตานะครับในเขตจังหวัดจันทบุรีเนี่ยที่เรายืนที่เรายืนอยู่เนี่ยโครงการอ่างเก็บน้ำคลองหางแมวนะครับแล้วก็อ่างเก็บน้ำคลองพวาใหญ่เนี่ยใช้เวลาขออนุญาตเพียงหนึ่งปีก็เป็นความร่วมมือและเป็นจุดเริ่มต้นของการบูรณาการที่ เข้มข้นจริงๆแล้วก็เห็นผลจริงๆนะครับ
ภาพสะท้อนที่เห็นได้ชัดจากการเข้ามาดูแลจัดการน้ำอย่างจริงจังของรัฐบาลคือการทำให้มีแผนการบริหารจัดการน้ำที่ชัดเจนเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม
เราน่าแปลกใจไหมครับว่า ประเทศไทยเรา ใช้การเกษตร เป็นคนส่วนใหญ่ที่อยู่ในภาคเกษตร
ซึ่งใช้น้ำเยอะมาก
ใช้น้ำเยอะมากครับนะแต่ไม่มีแผนบริหารจัดการน้ำเลยเราก็จะเห็นว่าในหลายพื้นที่เนี่ยมีการซ้ำซ้อนกันนะครับมีหน่วยงานถึงสามสิบแปดหน่วยงานที่บริหารจัดการน้ำ
อืม
เรื่องเดียวกัน
สามสิบแปดหน่วยงานแต่ทำเรื่องเดียวกัน
นะ เยอะมาก เยอะมากครับ
ซึ่งใช้งบประมาณด้วยเหมือนกัน
แล้วก็สับสนกันไปหมดไม่รู้ใครใช้อะไรก่อนอะไรหลังท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยมองเห็นว่าการแก้ปัญหาประเทศชาติเนี่ยเรื่องน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
อืม ครับ
เพราะประเทศเราเป็นประเทศ
เกษตรกรรม
เกษตรกรรมนะฮะต้องการน้ำแต่ว่าเราไม่มีน้ำต้นทุนเลย
อืม
นะครับเราก็หันไปดูกันว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงที่จะให้มันมีน้ำเนี่ยฝนตกก็ก็มีจำนวนมากนะในแต่ละปีเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยแต่ว่ากระบวนการคิดหรือที่จะวางแผนเนี่ยมันไม่มีเลย
อืม
นะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็สั่งการให้ผม จัดทำแผนยุทธศาสตร์น้ำเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกของประเทศไทย
ครับ
เราใช้เวลาทำอยู่ประมาณหนึ่งปีก็มีแผนยุทธศาสตร์เรื่องน้ำบริหารจัดการน้ำของชาติเป็นครั้งแรก
อืม
ขณะนี้เนี่ยแผนยุทธศาสตร์น้ำเรายาวเป็นยี่สิบปีเราร้อยเรียงเลยนะว่าพื้นที่ไหนเนี่ยต้องการน้ำแบบไหนนะครับ จัดเป็นพื้นที่เนี่ยเป็นหกสิบหก area base
อืม
ทั่วประเทศผมยกตัวอย่างเช่นที่จันทบุรีเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่จันทบุรี
เราอยู่ที่จันทบุรีที่นี่ตรงนี้บางครั้งเนี่ย เกิดปัญหาในเรื่องน้ำแล้งทำให้พืชผลทางการเกษตรเสียหาย
มีโอกาสได้คุยกับชาวบ้านบางคนบอกบางปีแห้งมาก
ได้ ใช่ครับใช่ครับผมก็ไปดูว่าแผนน้ำเนี่ยที่จะมาสร้างพื้นที่ที่จันทบุรีเนี่ยให้เกิดความมั่นคงทางน้ำโดยเฉพาะภาคเกษตรเนี่ยเราจะทำยังไงได้
อืม ครับ ครับ
ก็ไปเปิดดูปรากฏว่ามีแผน จะต้องทำอ่างทั้งหมดสี่อ่างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด แต่ไม่ได้ทำครับ
สองห้าสามแปด
แต่ไม่ได้ทำ
ยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบ กว่าปีแล้วทำไมถึงเกิดขึ้นไม่ได้
ติดจากอะไร
อันนี้ก็เลยมาพบว่าเนื่องจากพื้นที่ที่จะก่อสร้างอ่างเก็บน้ำเนี่ยเป็นพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่ ของกรมป่าไม้ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ
อ๋อ ครับ ต้องขออนุญาตกันว่าง่ายๆเถอะ
อันที่สองเนี่ยการจัดสรรงบประมาณเนี่ยไม่ได้ทำไว้เลย
อืม
ครับพอเรามีแผนชัดเจนเนี่ยแล้วเราก็เอาแผนตรงนี้วางไว้เลยว่าปีนี้
เดินตามนั้นไป
จะจะทำน้ำตรงไหนบ้างจันทบุรีก็อยู่ในแผนงานนี้ด้วยนะครับซึ่งก็เดินหน้าตามแผนนั่นก็หมายความว่าพอเรามีแผนปุ๊บเราเอาแผนนี้มากางว่าพี่น้องประชาชนต้องการน้ำเพื่อการเกษตรตรงนี้จัดเป็น
อืม อืม อืม
priority ที่เร่งด่วนขึ้นมานะครับ
ครับ
การบริหารจัดการน้ำก็จะจะเกิดประสิทธิภาพนะครับ
อืม
ตรงนี้พอเราวางงบประมาณได้ในในสี่อ่างที่เราจะทำที่นี่ได้นะครับ ปัจจุบันนี้ก็เสร็จไปแล้วหนึ่งอ่างคืออ่างปากแกดนะครับเสร็จไปแล้วนะครับส่วนอีกสองอ่างกำลังก่อสร้างอยู่ที่เรายืนอยู่นี้ก็เป็นหนึ่งในสองอ่างที่กำลังก่อสร้าง
ครับ อืม
นะครับผลงานนี้ก็น่าจะเสร็จอย่างช้าก็ประมาณปีหกสี่
อีกประมาณสองปีโดยประมาณ
สองปีครับ
จะได้ใช้ละ
อาอาจจะปลายปีหกสามก็อาจจะอาจจะเสร็จแล้วหรือว่าอย่างช้าก็หกสี่ก็จะเสร็จ
อืม ครับ
ก็จะได้ใช้น้ำสรุปเราก็จะเกิดเป็นสามอ่างจะเหลืออีกหนึ่งอ่างที่ที่อยู่ในแผนที่จะต้องทำ
ครับ
นะครับคือเอ่อตโนดอ่างตโนดนะครับที่ตโนดเนี่ยขณะนี้อยู่ที่กระบวนการเอ่ออีเอส
อืม อี เอส เอ
ไอ เอ นะครับที่กระทรวงทรัพย์ดำเนินการอยู่นี่ผมอยากเรียนให้ทราบว่าทั้งหมดเนี่ยคือแผนบริหารจัดการน้ำที่เราทำมานะครับ
อืม ครับ อืม แล้วก็บูรณาการหน่วยงาน
อีกหนึ่งเรื่องก็คือการใช้พื้นที่เนี่ยที่เราได้มาอย่างเนี้ยผมต้องขอขอบคุณกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับที่เมื่อปีห้าเก้าเนี่ยผม
อืม ครับ
ดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีเกษตรนะครับก็ได้ไปพบกับตัวท่านรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์ด้วยตัวเองนะครับ
ครับ
เราก็ไปคุยกันว่า เราควรจะต้องเอาเรื่องสองสามเรื่องมาพร้อมๆกันมาคิดนะครับเป็นตัวอย่างที่สำคัญมากว่าเราเอาผลประโยชน์พี่น้องประชาชนมาวาง
อืม อืม
นะครับเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติมาวาง
ครับ
แล้วแก้ปัญหาพร้อมๆกัน
อืม
ในการบูรณาการของหน่วยงานข้ามกระทรวง
อืม
นะครับ
ครับ
โดยมีแผนน้ำเป็นหลัก
ประโยชน์อีกด้านหนึ่งเนื่องจากว่าจันทบุรีอยู่ในเขตที่ใกล้ๆกับเขต อี อี ซี เลยระยองชลบุรี น้ำก็เป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับเขตอุตสาหกรรม
ผมผมเรียนให้ฟังอย่างนี้นะครับว่า
ครับ
ในจันทบุรีเนี่ยเราให้ความสำคัญกับเรื่องของภาคการเกษตรเป็นระดับต้น
ครับ
นะครับซึ่งหากว่าเราสร้างสี่อ่างเรียบร้อยเนี่ยภาคเกษตรเนี่ยจะเกิดความมั่นคงแต่ปริมาณน้ำที่เหลือจากภาคเกษตรเนี่ยเราสามารถส่งไปที่ระยองได้
อืม ส่งไปช่วยได้
ขณะนี้มันวางระบบไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็อยู่ในแผนบริหารจัดการน้ำเป็นพื้นที่นะครับไม่ใช่เพียงแค่จังหวัดเท่านั้นเป็นพื้นที่เลยว่าทั้งจันทบุรีระยองลงไปถึงฉะเชิงเทรานะครับอันนี้จะเชื่อมโยงกันทั้งหมด
อืมครับ อืม อืม ครับ
ดังนั้นระบบที่เราวางส่งต่อกันเนี่ยก็จะเกิดขึ้นไปพร้อมๆกับการสร้างอ่างนี้
อืม อืม
นะครับบางจุดก็ดำเนินการไปแล้วด้วย
ได้ประโยชน์ทั้งในแง่ของอุปโภคบริโภค การเกษตรและอุตสาหกรรม
การเกษตร และอุตสาหกรรมท่องเที่ยวด้วยครับ
อืม อืม
เพราะภาคท่องเที่ยวถ้าไม่มีน้ำเนี่ยก็ก็จะประสบปัญหาค่อนข้างรุนแรงนะครับ
ครับ ครับ
การทำน้ำให้เกิดความมั่นคงในมิติในทุกๆมิติอย่างยั่งยืนเอามาเป็นตัวตั้งนะครับแล้วเสียสละในส่วนนี้นะครับประโยชน์ส่วนรวมก็จะเกิดความมั่นคงระยะยาวรุ่นลูกรุ่นหลานก็จะได้รับผลประโยชน์ไปด้วยครับ
ขอบคุณมากครับท่านรองนายกครับ
ขอบพระคุณครับ
เมื่อมีแผนแนวทางที่ชัดเจน เรื่องหนึ่งที่ภาครัฐให้ความสำคัญต้องเร่งทำคือการทำความเข้าใจกับประชาชนคนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากโครงการนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความกังวลใจของเกษตรกรที่เป็นห่วงว่าจะมีการแย่งชิงน้ำในพื้นที่ไปให้แต่ภาคอุตสาหกรรม อี อี ซี และจะทำให้น้ำในพื้นที่ขาดแคลนหรือไม่ อ่างเก็บน้ำสี่อ่างที่ที่จันทบุรีที่ที่บางอ่างเริ่มทำงานได้แล้ว
ครับ
บางส่วนกำลังเริ่มสร้างเนี่ย
ครับ
เราจะชั่งน้ำหนักในการให้ความสำคัญกับกับการเกษตรกับอุตสาหกรรม เราชั่งน้ำหนักยังไง ให้เกษตรพอก่อนแล้วค่อยให้อุตสาหกรรมหรือยังไงครับ
เบื้องต้นนะครับเรามีการศึกษาทำแผนหลักไปแล้วพบว่า พื้นที่เกษตรที่มีศักยภาพทั้งหมดเกือบเกือบสามแสนไร่ นะแต่ว่าจะเอาน้ำไปใช้กับภาคอุตสาหกรรมอย่างเดียวก็ไม่ได้เราต้องให้โอกาสกับภาคเกษตรเพราะว่าจันทบุรีเองเป็นเป็นเป็นจังหวัดที่ได้ขึ้นว่าชื่อมีชื่อเสียงทางด้านผลไม้ด้วยเพราะฉะนั้นการส่งเสริมภาคเกษตรสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นก็ถือโอกาสนี้แหละครับเกษตรกับอุตสาหกรรมก็ต้องไปด้วยกันเพราะฉะนั้นเห็นว่าภาคภาคเกษตรก็ได้รับอานิสงส์จากการพัฒนาแหล่งน้ำขึ้นมาเพราะฉะนั้นการให้ประโยชน์กับคนในพื้นที่สำคัญที่สุดนั่นก็หมายความว่าน้ำก่อนจะเอาไปให้ที่อื่นปั๊บเนี่ยก็ต้องมีการใช้น้ำตรงนี้ให้เพียงพอมองไปข้างหน้าซะก่อนครบถ้วนแล้วมีการทำกฎกติกาในขณะเดียวกันที่จันทบุรีเองก็พัฒนาเรื่องภาคเกษตรเต็มศักยภาพไปเลยครับถ้าสี่อ่างแบบนี้ขึ้นมาปั๊บเนี่ยได้ได้พื้นที่ชลประทานมากกว่า สองแสนห้าหมื่น ไร่ซึ่งในระยะประมาณ ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าการพัฒนาเรื่องระบบชลประทานกับการเกษตรของจันทบุรีจะค่อนข้างยั่งยืนมากๆแล้วก็จะเป็นกลไกสำคัญในการสนับสนุนภาคเกษตรให้พัฒนาเติบโตควบคู่กับการพัฒนา อี ซี เกษตรอุตสาหกรรมมันต้องไปด้วยกัน เศรษฐกิจอาจจะพัฒนาเร็วได้เงินมาเร็วนะแล้วก็เอาเงินที่ว่านี้มาพัฒนาภาคเกษตรต่อไปภาคเกษตรพัฒนาไปไหนบ้างก็เอาผลผลิตของภาคเกษตรไปเติมเต็มให้กับอุตสาหกรรมก็กลายเป็นเกษตรอุตสาหกรรมอีกด้วยผมมองว่าภาคตะวันออกเนี่ยมันเป็นแผ่นดินทองที่มีทั้งน้ำมีทั้งเศรษฐกิจภาคอุตสาหกรรมอยู่ด้วยแล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวก็ก็ก็จะมาตามมาแล้วความมั่นคงของน้ำแบบนี้มันป้องกันเรื่องอุทกภัยได้ด้วยนะ
ภาพมุมสูงจากโดรนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้คือภาพของอ่างเก็บน้ำคลองประแกดซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ของโครงการการก่อสร้างแหล่งกักเก็บน้ำในจังหวัดจันทบุรีซึ่งสามารถกักเก็บน้ำได้แล้วมีการคาดการณ์กันนะครับว่าถ้าหากว่าอ่างเก็บน้ำทั้งสี่แห่งสร้างเสร็จแล้วสมบูรณ์จะมีปริมาณน้ำรวมความจุกว่าสามร้อยแปดล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งกรมชลประทานเองก็จะจัดหาวิธีมาบริหารแหล่งน้ำให้มีประสิทธิภาพต่อไปครับ
ในวันนี้เองนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกชัยศรีกัญญะท่านได้มานะครับท่านได้สั่งการให้เร่งรัดดำเนินการปรับแผนงบประมาณดำเนินการให้แล้วเสร็จทั้งหมดทั้งปวงเวลาก่อสร้างเสร็จแล้วนะครับก็จะมีการน้อมนำศาสตร์พระราชามาในการที่จะผันน้ำส่วนเกินนะครับหลังจากได้ให้เกษตรพื้นที่เกษตรเรียบร้อยอุปโภคเรียบร้อยแล้วจะมีน้ำส่วนเกินจะผันน้ำไปที่อ่างประแสเพราะพื้นที่รับประโยชน์นะครับทั้งหมดนะครับทั้งลุ่มน้ำบางตะโนดประมาณ สองแสนห้าหมื่น ไร่โดยแบ่งเป็นตอนบนประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น ไร่นะครับตอนล่าง หนึ่งแสนสองหมื่น ไร่นะครับตรงนี้นะครับก็น้ำส่วนเกินผันไปที่ประแสเพื่อใช้รองรับ อี อี ซี ตรงนี้ครับ
อืมทั้งหมดนี้จะทำให้พื้นที่การเกษตรในแถบนี้เนี่ยแก้ปัญหาทั้งเรื่องแล้งและเรื่องน้ำท่วมได้ด้วย
อ่าถูกต้องครับเอ่อทั้งเรื่องน้ำแล้งน้ำท่วมและคุณภาพน้ำด้วย
ความคาดหวังของชาวบ้านในภาพรวมของตำบลกุนซ่องเนี่ย อพอรู้ว่าจะมีอ่างตัวนี้ดีใจกันมาก คิดว่าเราคงจะมีอาชีพทางเลือกใหม่ที่จะทำให้ชาวบ้านลืมตาอ้าปากได้เพราะงั้นก็ถือว่าตัวนี้ถึงจะเริ่มสร้างได้ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าความหวังของชาวบ้านเนี่ย ให้กับตรงนี้มากมายขอให้มีน้ำอย่างเดียวแหละ ความเป็นอยู่จะดีขึ้นเยอะ
ถึงแม้ว่าเราอาจจะยังเห็นภาพไม่ชัดว่าที่นี่คือที่ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำที่จะมาแก้ปัญหาเรื่องน้ำภายในอนาคตของจังหวัดจันทบุรีนะครับแต่อย่างน้อยเท่าที่คุยมาทั้งรายการเราจะเห็นว่าที่นี่อาจจะเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นการบูรณาการการร่วมมือกันของหน่วยงานภาครัฐที่ทำให้โครงการขนาดใหญ่ๆซึ่งเดิมต้องใช้ระยะเวลาหลายปีเริ่มได้ภายในระยะเวลาที่เร็วขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัวแต่ถ้าหากว่าโครงการอื่นๆหน่วยงานอื่นๆบูรณาการกันในลักษณะแบบเดียวกันนี้โครงการใหญ่ๆที่จะพัฒนาประเทศไทยก็อาจจะทำได้เร็วขึ้นกว่าเดิมซึ่งนั่นหมายถึงคุณภาพชีวิตของคนไทยก็จะดีขึ้นตามไปด้วยนะครับทั้งหมดนี้คือรายการเดินหน้าประเทศไทยประจำวันนี้ครับผมโสพล ณวรัตนาพงษ์ลาไปก่อนสวัสดีครับ